สวัสดีครับ แอดมินปอมจาก AVidol Fanpage นะครับ เล่าไปเรื่อยทุกเรื่องรอบวงการ เอ วี นะครับ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับงานกอด Eimi Fukada ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งจัดที่ชิบูย่ากรุงโตเกียวนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับ โดยกิจกรรมเนี่ยเริ่มตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหานะครับ ไปสิ้นสุดที่เวลา หกโมงเย็นของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหานะครับก่อนอื่นต้องมาเล่าให้ฟังก่อนนะครับสำหรับหลายๆคนเนี่ยที่เพิ่งรู้จัก Eimi Fukada นะครับว่าทำไมเธอถึงเป็นดารา เอ วี ขวัญใจมหาชนขนาดนั้นนะครับ Eimi Fukada เดิมทีเดียวนะครับเธอเดบิวต์กับค่าย Soft on Demand นะครับในฐานะดาราหน้าใหม่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีผลงานในระดับหนึ่งนะครับก่อนจะเริ่มออกมาเป็นนักแสดงฟรีแลนซ์ซึ่งถือเป็นช่วงสำคัญของเธอนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยเริ่มถ่ายรูปอัปเดตการทำงานของเธอนะครับให้แฟนๆได้เห็นเบื้องหลังการทำงานในวงการนะครับทำให้ยอดผู้ติดตาม Twitter ของเธอเนี่ยปัจจุบันนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจนอยู่ที่ประมาณ สองจุดหก ล้านคนนะครับแล้วเธอก็เริ่มเปิด Instagram ของตัวเองนะครับหลังจากที่มี Account ปลอมเป็นเธอเนี่ยผุดขึ้นมามากมายนะครับจนผู้ติดตาม ไอ จี ปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ล้านคนนะครับ และตามมาด้วยช่อง YouTube ของเธอเองเพิ่งไม่นานนี้เองแต่ว่ายอดผู้ติดตามก็พุ่งไปที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนแล้วนะครับคือเรียกว่าทำอะไรก็ยอดคนติดตามนี่มากมายตลอดเวลานะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าที่เธอเนี่ยมีคนติดตามมากมายเนี่ยน่าจะเพราะว่าเธอเป็นดารา เอ วี แล้วก็เอาความเซ็กซี่เนี่ยมาเป็นจุดขายทำให้มีแฟนคลับผู้ชายมากมายมาตามเธอนะซึ่งนั่นน่ะผิดแล้วเพราะว่าที่จริงแล้วแฟนคลับของอีมิเนี่ย ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยติดตามเธอเนี่ยก็ไม่น้อยไปกว่าผู้ชายเลยนั่นก็เพราะว่าเธอทำให้เห็นว่าเธอสามารถสร้างแรงบันดาลใจนะครับให้ผู้หญิงด้วยกันเองรวมไปถึงนักแสดง เอ วี หญิงด้วยนะครับ กลับมาที่งานกอด Eimi Fukada ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันต่อนะครับงานนี้เนี่ยเธอประกาศทางช่องทางโซเชียลมีเดียของเธอนะครับเมื่อช่วงต้นเดือน
皆さんこんにちは、深田えいみです。
กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองว่าเธอจัดงานกอดฟรีนะครับ
今回やったんですけど、それの簡単な流れをちょっと説明していきたい
โดยความตั้งใจของเธอคือฉันจะเป็นผู้หญิงที่ถูกกอดมากที่สุดในโลกนะหลังจากมีข่าวนี้ออกมาเนี่ยทั้งในญี่ปุ่นเองแล้วก็
と思うんですけど、ここであと相手
สำนักข่าวโซเชียลมีเดียต่างๆในประเทศไทยรวมไปถึงประเทศอื่นๆเนี่ย
でそのまま
ก็แชร์ข่าวนี้กันใหญ่เลยครับ จึงน่าจะพูดได้ว่าเป็นงานที่จัดที่ญี่ปุ่นนะครับแต่หนุ่มๆหลายประเทศเนี่ยที่รู้ข่าวก็อยากบินไปร่วมงานนี้แน่นอนนะครับ มาดูกันที่คลิปบรรยากาศสั้นๆในงานกันดีกว่านะครับอันนี้เนี่ยมาจาก Twitter นะครับของงานนะครับก็คือก่อนเริ่มงานเนี่ยเวลาหกโมงเย็นเนี่ยคลิปนี้เนี่ย มีคนมาเข้าแถวรอเนี่ยที่ชิบูย่าเนี่ยยาวคิวยาวเหยียดเลยนะตั้งแต่บ่ายสามแล้วนะครับโดยในวันงานเนี่ยประกาศว่าอีมิเนี่ยจะเปลี่ยนชุดทุกๆหกชั่วโมงนะครับมีทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันก็คือเริ่มต้นที่ชุดแรกก็คือ โอ แอล นะครับหรือว่า Office Lady นั่นเองนะครับชุดต่อมาก็เป็นชุดยูกะตะนะครับถือว่าเป็นความทรงจำช่วงหน้าร้อนแบบญี่ปุ่นนะครับชุดที่สามเนี่ยเป็นชุด Bunny Girl นะครับให้ความรู้สึกเหมือนแบบ เอ วี หน่อยๆนะครับแล้วก็ชุดสุดท้ายก็เป็นชุดจีนนะครับก็เซ็กซี่ไม่แพ้กันนะครับ โดยงานกอดครั้งนี้นะครับมีการไลฟ์สดผ่าน YouTube ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ เราก็จะได้เห็นตั้งแต่การเตรียมงาน บีฟสตาฟในงานไปจนถึงภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักนะครับที่แฟนคลับของเธอเนี่ยต่างรอต่อแถวกันหลายชั่วโมงเนี่ยเพื่อช่วงเวลาแห่งความทรงจำดีๆเพียงไม่กี่วินะครับแต่เชื่อว่าเป็นความทรงจำที่แบบฝังลึกลงไปในใจตลอดกาลแน่นอนนะครับที่น่าสังเกตอีกอย่างนะครับงานนี้เนี่ยคนมาร่วมกอดเนี่ยไม่ได้มีแต่คนทั่วไปนะครับยังมีดาราดีเจยูทูบเบอร์ติ๊กต็อกเกอร์นะครับมากมายอย่างในคลิปนี้ก็จะมีคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับอย่างเจ้าหนูโคนันนะครับโคเฮนิชินะครับเป็นนักแสดง เอ วี ที่น่าจะตัวเล็กที่สุดในวงการนะครับแล้วก็มิยุอินะโมรินะครับคนนี้เป็นดารา เอ วี เหมือนกันนะครับใน Twitter เธอก็รู้สึกว่าเหมือนเธอจะมาอยู่ให้กำลังใจอีมิตั้งแต่เริ่มต้นงานเลย
<laughs> 動画撮ってます。はー。
คนถัดไปนะครับไอฮงโกะนะครับ นักแสดง เอ วี คนนะครับที่มาในชุดยูกะตะเหมือนกันก็มากอดด้วยนะครับ
はい、女優さんなんですよね。同じ、同じ女優さんで、はい。すごいずっとあの憧れて見てたので、本当にこうやってお目にかかれて本当に嬉しいです。ありがとうございます。頑張ってください。頑張ります。ありがとうございます。またちょっと、はい、コラボさせていただくんで、お願いします。はい、ありがとうございます。
แล้วก็อ่าคนนี้ครับท่านผู้นำนะครับคนสุดท้ายนี่แกเป็นยูทูบเบอร์ครับฉายาว่านายพลพุดดิ้งนะครับเป็นคนที่เอา character ของผู้นำคิมมาล้อเลียนนะครับ เสาแตกเลยทีเดียวตอนจบ จบแล้วนะครับใครที่มากอดงานนี้เนี่ยก็จะมีแจกใบ cer ให้ด้วยว่าคุณเนี่ยได้มากอดอีมิในงานนี้แล้วนะหรือใครที่อยากซื้อเสื้อที่ระลึกเนี่ยของงานก็มีขายด้วยนะครับแหมน่ารักมากสรุปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของงานนี้นะครับมีคนกอดอีมิรวมทั้งหมดนะครับ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม คนด้วยกันนะครับตามรายงานของเจ้าหน้าที่งานนี้เนี่ยก็คืออีมิมีเวลาพักเพียง สาม ชั่วโมงเท่านั้นแล้วก็จะมีพักเป็นช่วงๆสั้นๆอีกประมาณ สิบ นาทีหลายๆครั้งในระหว่างงานนะครับแม้แต่ตอนกลางดึกนะครับก็ไม่มีการแหกกฎนี้นะครับเธอก็ยังคงกอดต่อไปจนจบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมลองคำนวณคร่าวๆดูนะครับจากข้อมูลนี้แสดงว่าเธอจะใช้เวลาอยู่ตรงจุดก่อนเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงด้วยกันนะครับจากที่บอกบอกว่ามีพักไป สาม ชั่วโมงไม่น่าจะไปเป็นนอนอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีเวลาพักอีก สิบ นาทีเป็นระยะระยะนะครับตีให้ว่าชั่วโมงหนึ่งพักทีหนึ่งแล้วกันก็จะ ลบออกประมาณ สองร้อยสิบ นาทีนะครับ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง เหลือเนื้อเนื้อเนี่ยช่วงเวลาการกอดจริงๆเนี่ยน่าจะประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า ชั่วโมงนะครับคูณเป็นวินาทีเนี่ยจะอยู่ประมาณ หกหมื่นสี่พันแปดร้อย วินะครับถ้าหารด้วยจำนวนคนกอดเนี่ย สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม คนเนี่ยจะตกอยู่ที่คนละประมาณ ยี่สิบ วินะครับแต่ช่วงเวลามีความสุขนะครับแบบนี้เชื่อว่าแบบมันพริบตาเดียวนะครับไม่สามารถจะพลั้งพลูอะไรออกมาทันแน่นอนนะครับ หลังจบงานนะครับ อีมิก็ได้แสดงความขอบคุณโดยกล่าวว่าฉันสามารถทำงานหนักได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยความช่วยเหลือจากทุกคนขอบคุณมาก โดยทวิตข้อความแสดงความขอบคุณนี้นะครับไว้ใน Twitter ของเธอนั่นเองนะครับสำหรับงานนี้นะครับเรามาวิเคราะห์กันดีๆแล้วกัน การที่ในงานเนี่ยเราเห็นผู้หญิงหรือดาราหญิงหลายๆคนเนี่ยมากอดอีมิ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ต้องบอกว่าเธอเป็นเหมือนแรงบันดาลใจของสาวๆนะครับทำให้เราเริ่มเห็นเค้าลางของควีนคนต่อไปของวงการ เอ วี ญี่ปุ่นนะครับต่อจากยูอามิคามิแล้วเนี่ย โดยการแบบเหมือนการรับเจตนารมณ์ของยูอาไปเลยนะครับที่เธอเคยบอกว่างานของเธอเนี่ยหรือการใช้โซเชียลมีเดียของเธอเนี่ยไม่ใช่ทำเพื่อแฟนคลับผู้ชายเพียงอย่างเดียวนะแต่เธออยากให้แฟนคลับผู้หญิงที่ตามเธอเนี่ยได้รับพลังงานนี้จากเธอไปด้วยเช่นกันนะครับแหมก็เรียกว่า เป็นงานกอดที่จัดขึ้นอย่างมีกลยุทธ์นะครับ <laughs> ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กับกด Subscribe ทุกช่องทางของ AVidolChannel ไว้ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะครับแล้วก็บาย